คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องมาชมในทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับวันศุกร์นะครับที่ 27 นะครับธันวาคมพศ 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นรูดอยู่ที่ 0 กับ 1 นะครับ ก็เข้านะครับ 0 กับ 1 เข้า 3 นอยนะครับ เข้าเฉพาะกิจนะครับ พิเศษปกตินะครับดับเบิลเด้ง ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดในรูด 5 กับ 6 นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ 5 จะมี 0 5 5 1 5 3 5 4สำหรับ 6 จะมี 0 6 6 1 6 2 6 9 3 ตัวเด่นนะครับ 065 นะครับ 352 564 นะครับ 264 นะครับ 995สำหรับเบิ้ลจะมี 0055699 นะครับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ